จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดศูนย์วิจัยโรคด้วยเครื่อง CT Scan และคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้ายกระดับคุณภาพการแพทย์สู่มาตรฐานสากลค่ะ ที่อาคารทรัพยากรพัฒนาชั้น หก โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์วิจัยโรคด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือว่า CT Scan ค่ะ และคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โดยการเปิดศูนย์ในครั้งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลอุตรดิตถ์กับบริษัทในเครืออุดรเมดิคอลกรุ๊ปในการนำเทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยโรคที่ทันสมัยระดับโลกมาใช้นะคะ ได้แก่เครื่อง CT Scan Siemens Somatom GoTop ให้ภาพคมชัด รวดเร็ว ปลอดภัย ใช้เทคโนโลยีลดรังสี และเพิ่มประสิทธิภาพการวินิจฉัย และเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทรี Tesla ความละเอียดสูง สามารถตรวจความผิดปกติของอวัยวะและเนื้อเยื่อได้อย่างละเอียด โดยเฉพาะสมอง หัวใจ เส้นประสาท และระบบหลอดเลือด โดยนวัตกรรมการแพทย์เหล่านี้นับได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดในไทยและอาเซียนค่ะ
นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็บอกนะครับว่าการจัดตั้งศูนย์วิจัยโรคแห่งนี้จะช่วยให้ประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูงขึ้นลดความจำเป็นในการส่งต่อผู้ป่วยไปยังจังหวัดอื่นพร้อมสร้างศักยภาพด้านการวิจัยและการรักษาที่รวดเร็วแม่นยำและปลอดภัย